เตเป๊ะ เตเป๊ะ โอ้มึงไปไหนมาแล้วมึงสกปรกจังฮะ มันสกปรกจัง โอ้โห ไปเล่นอะไรมาเนี่ยฮะ ไปเล่นอะไรมา ไปเล่นอะไรมานั่งลงนั่งลง นั่งลงก่อน นั่งลงก่อนเอานั่งลงก่อนนั่งลงก่อนกินไหมนี่ กินไหมกินนมไหม กินไหมนั่งลงก่อน โอ้ สกปรกเลยนั่งลงก่อนเลยโอ้ยไปเล่นอะไรมาเนี่ยฮะ เฮ้ยเตเป๊ะ มาเล่นทำไมมาสกปรกเอานั่งลงก่อนนั่งลงก่อนอย่ากินนั่งลง โอ้โหอะไรอย่างเงี้ยฮะ ฮะ ขอกินก่อนอ่ะขอกินก่อน ขอกินก่อนอ่ะขอกินก่อนอย่ากินขอกินก่อน ขอกินก่อน ยังสกปรกเอานั่งลงก่อนนั่งลงอีกนั่งลงอีกอย่ากินนั่งลง กินนั่งลงนั่งลงก่อนเร็ว นั่งลงนั่งลงนั่งลงก่อนไม่เอานั่งลง อ่านั่งลงก่อน นั่งลงนั่งลงนั่งลง โอ้ยไม่สกปรกอะไรอย่างเงี้ยฮะ สกปรกมากเลยเนี่ย โอ้โห สกปรกมากเลย ไอ้เป๊ะ เดี๋ยวให้กินเดี๋ยวให้กินสกปรกไปเล่นที่ไหนมาเดี๋ยวยังไม่ให้กินเดี๋ยวฝานก่อนฝานก่อนนั่งลงกันนั่งลงก่อน นั่งลงก่อนนั่งลงก่อน สกปรก เดี๋ยวนั่งก่อนฝานก่อน ใจเย็นๆ ฝานมันก่อน เดี๋ยวก่อนฝานไม่เสร็จเลยเดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยวให้ใจเย็นๆอยากกินมันเดี๋ยวให้เออเดี๋ยวให้เอานั่งลงก่อนนั่งลงก่อนเดี๋ยวให้ นั่งลงนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนเดี๋ยวให้ กลัวจะไม่ได้ดูจมูกดูจมูกก็สกปรกเลยโอ้โหนั่งก่อนใจเย็นๆใจเย็น ใจเย็นๆเดี๋ยวให้กิน โอเคไหม จับไป
พี่ต๊อบเหรอ?